สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาว YouTube ทุกๆคนเลยนะครับ วันนี้จะพามาดู พระอีกหนึ่งรุ่นที่น่าเก็บนะครับ ของหลวงพ่อพัฒน์ครับ ผม ส่วนมากจะเล่นพระใหม่เนาะ ครับ นี่ครับจะเป็น ท้าวเวสสุวรรณร้อยปีครับหลวงพ่อหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วน ทีมงานพี่เสือสิบเอ็ดตัวครับ ป้อมสกลครับ ดูพร้อมกันครับผมก็ยังไม่เห็นเหมือนกัน อุ้ย ตะกรุดเงินครับ นี่เป็นตะกรุดเงิน ปัดหน้าครับตะกรุดเงินปัดหน้า โอ้ข้างหลังนี่นี่ขาวๆนี่คือผงงอชอนะครับผงเขาเรียกผงงาช้างเนาะ ผงงาช้าง เดี๋ยวนะแป๊บนึงแป๊บนึงครับ นี่ผงงาช้างครับผงงาช้างได้โค้ดหกสิบสองครับ สวยพี่สวยสวยดีครับ เนาะ อันนี้ อันนี้เป็นเนื้อเกสรนะครับ เนื้อเกสร ข้างหลังโดยผงงอชอ ตรงนี้จะเป็นเอ่อ ตะบองเงินครับ ตรงนี้จะเป็นตะบองเงินเนาะ องต่อไปครับ โอ้องค์นี้ก็ <coughs> เนื้อเกสรเหมือนกันครับ มันจะมีจีวรนี่เพชรเป็นเพชรหน้าทั่งนะครับตรงตรงนี้เพชรหน้าทั่ง เพชรหน้าทั่งทั้งหมดเลย เพชรหน้าทั่ง เพชรหน้าทั่งจะอยู่ตรง เท้าขาครับ จีวรครับ เลขโค้ดครับ หนึ่งหกสองครับหกสองอีกแล้ว นี่ไม่แน่ใจนี่น่าจะเป็น เส้นเกศาหลวงพ่อครับนี่ ตรง เกศาหลวงพ่อเน้นเลยครับองค์นี้ เพชรหน้าทั่งเต็มเลยครับข้างหลัง เนื้อเกสรนี่จะรองลงมาจากเนื้อ เนื้อผงใบลานครับ นี่ครับ เนื้อที่สามครับ อะไร โอ้ย โอ้ องค์นี้ นี่เขาเรียก เอ่อเนื้อมหากาพย์ครับ สีม่วงอู้ดูเส้นผมหลวงพ่อครับนี่ เดี๋ยวนะครับนี่ครับนี่เส้นผมหลวงพ่อนี่ อุ้ยเนื้อมหากาพย์ ตะกรุดทองคำนะครับองค์นี้ ปัดทองนี่โรยผงวชครับข้างล่างจะเป็นผงวชทั้งนั้น ผงวช ของสุดละ เลขโค้ดหกสิบสองแล้วครับ นี่ครับ จีวรโอ้สวยครับสวย เนื้อมหากาพย์ องค์สุดท้ายครับ อือหือโดยผงงชออีกแล้วไอ้นี้น่าจะเป็นเนื้อ เนื้อชานหมากครับเนื้อชานหมาก เนื้อชานหมากครับเลขโค้ดหกสองเนาะครับ สวยครับสวย สวยครับสวยหมดเลย งชอครับ ครับ ฝากปีๆไว้ด้วยนะครับ